คือแบบว่ามันกำลังแบบว่าเหมือนกำลัง make out กันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ดีแล้วก็แบบ มันนึกได้อะแล้วมันกลัวลืม
ไม่เธอเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วไปนึกได้ตอนนั้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันก็แบบอยู่ดีก็มันพอปขึ้นมาเฮ้ย เธอนี่มีเรื่องนี้เล่า
ไม่แต่หลังๆหล่อนบอกว่ามันต้องเป็นเรื่องตลกเลยหล่อนต้องขำอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะเป็นเรื่องตลกไงแล้วมันก็ขำมันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยเรื่องเนี้ยต้นเขาไปเล่าในรายการตีชาแล้วเขาบอกเพื่อนคนหนึ่งซึ่งก็คือเนี่ยวันนี้เขารู้แล้ว
ก็ ในเขาฟัง
เรื่องของยายพีทอันเนี้ยต้องเล่าจริงๆ
เออเหรอ
ฉันเล่าจริงๆคือแบบว่า
อ่ะเล่าสิเล่าสิต้น
ยังไง
มันก็เราก็คุยกันตลอดเนาะจนมีวันหนึ่งก็
เรื่องเวอร์ต้นก็เวอร์
จะมีสักวันหนึ่งได้เลยดิเราก็เอาดิถามสิมีอะไรเวลามันอะ เล่าเรื่องตลกไหมเราก็ฮะ เราก็ฮะ อะไรนะฉันได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่า
เออ
แบบ ตอนกันอะคุยกันบ้างไหมที่เขาบอกคือเริ่มจากคุยอะคุยก็ไม่คุยแล้ว
เออ
นึกออกมาคือเราไม่ใช่เป็น feel คุยอะ
ไม่คุยไม่คุย
ไม่คุย
มีแต่เสียงเอ็กโคเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆจริง
เรารู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นคำถามว่าแบบเฮ้ยกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่มันโอเคไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คุยกันเรื่องแบบสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่เขาคุยกันยังไง
แล้วพีทนี่เล่าเรื่องตลก
เขาคุยเขาบอกว่าแบบต้องเล่าเรื่องตลกว่ะเวลาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นคือจะบอกต้องเล่าก่อนว่าจริงๆบางครั้งคือแบบว่ามันกำลังแบบว่าเหมือนกำลัง make out กันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ดีแล้วก็แบบ มันนึกได้อะแล้วมันกลัวลืม
ไม่เธอเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วไปนึกได้ตอนนั้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันก็แบบอยู่ดีก็มันพอปขึ้นมาเฮ้ย เดี๋ยวลืมเล่าก่อน
เดี๋ยวเล่านี้ให้ฟังก่อนอีกแค่
เธอนี่ลืมเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้เราก็แบบว่า เฮ้ยเธอนี่มีเรื่องนี้เล่า
ไม่แต่หลังๆหล่อนบอกว่ามันต้องเป็นเรื่องตลกเลยหล่อนต้องขำอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะเป็นเรื่องตลกไงแล้วมันก็ขำมันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใน ระหว่างที่ make out กันอยู่เนี่ยแล้วคุณนึกเรื่องได้คุณก็เลยเล่าให้เขาฟัง
ซึ่งตอนเนี้ยเรื่องเนี้ยต้นเขาไปเล่าในรายการตีชาแล้วเขาบอกเพื่อนคนหนึ่งซึ่งก็คือเนี่ยวันนี้เขารู้แล้ว
อ๋อเรื่องมันต่อจิ๊กซอว์กันได้
ใช่ใช่ใช
มันต่อจิ๊กซอว์แล้ว
ตอนนี้
่
โลกออนไลน์
ชีต้องแบบ
แล้วจำเรื่องได้ไหมยกตัวอย่างที่นึกได้เหรอ
จำไม่ได้หรอกก็มันก็แรนดอมอ่ะพี่โน่คือบางครั้งมันนึกเลยออกมันเล่าแล้วมันดันเป็นเรื่องตลกไงมันก็เลยขำ
แล้วบางทีแบบไปเพิ่งไปเจอมามีคนเล่าให้ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
มันแล้ว มันแบบอยากเล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ย
ค่อยคุยทีหลังไหมหรือยังไง
มันเดี๋ยวมันลืมไงต้นมันต้องเริ่ม เล่ามาเลย
อ๋อต้องเล่านะตอนนั้น
มันเพราะมันแบบนึกออกพอเกลือพอขี้ลืมไงแล้วก็แบบบางครั้งเดี๋ยวทุกวันนี้เวลาแบบฝันอะไรต้องแบบตื่นมาสมมติถ้าตื่นมากลางดึกไงต้องพิมพ์จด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 อย่างนั้น
ฝันก็จด
ใช่อยากรู้
มันเป็น
บางครั้งฝันมันแรนดอมมันตลกมากฝันแบบเมลาโทนินนึกออกปะเวลากินเมลาโทนินปุ๊บมันจะฝันแบบวุ่นวายมากเลยเดี๋ยววันนี้ก็ฝันเจอรีฮันน่าตอนนั้นแกะเพลงรีฮันน่าเยอะๆไงฝันว่าเฮ้ยวิ่งหนีซอมบี้กับรีฮันน่า อะไรแบบไปเรื่อยเลยอะ
อ๋อพอมันมีเรื่องแบบนี้ไงใช่ไหม
เจออยู่นะ
ใช่ก็เลยต้องรีบจดไว้ก่อน
นะแล้วคุณอ่ะคุณมีเรื่องตลกไหมตอนอยู่บนเตียง
ไม่เลยไม่
พีทเล่าบ้างเขามีเรื่องอะไรบ้าง
เราไม่ชอบเล่าไม่ชอบไม่
ของเขาอะเอา
คือต้นอะมันเป็นคนที่เรื่องมันเป็นคน soft อะ คือมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่แบบ
สอบ
คือเราเรื่องเยอะไงเขาเป็นคนเล่าเรื่องเพื่อนฟังไง คือรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคือต้นพี่ไม่มีอะไรปิดบังกับต้นเลยนะไม่มีเรื่องที่ต้นไม่รู้อะอย่างของต้นนี่เขาจะแบบว่าเหมือนแบบว่าตอนเขาแบบนั้นเห็นกันในโซเชียลว่าเขาจะเป็นแบบราชินีนักดื่ม
ใช่
ปาร์ตี้
อีต้นเขา party queen เขาจะปาร์ตี้แต่แบบคือแบบ7 วันปาร์ตี้8แล้ว8เงี้ยปาร์ตี้บ่อยมากแต่มันตื่นมาทำงานบ่อยนะมันเก่งมากเลยนะ
เป็นนักสู้
แล้ว นักสู้แล้วมันนั้นได้ไป LA ด้วยกันอะไรเงี้ยไป LA ก็แบบไปกันแล้วก็ นางก็เมาคือวันนั้นนะทุกคนเนี่ยดื่มเหมือนกันแต่เป็นคนเดียวที่จะประคองสติ ภาพไม่ตัดเนี่ยที่ทุกคนตรงนั้นนะไม่มีใครจำอะไรได้เลยแต่เนี่ยจำ
โอ้โห
ก็เจอแบบตอนนั้นก็แบบเฮ้ยกลับละกลับละมันแบบอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยทุกคนออกมาจากร้านที่หายอยู่ในร้าน
ยังอยู่ในร้าน
อยู่ในร้านแล้วก็แบบเป็นแบบกำลังเมาเต้นกันอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาเมาแบบอยู่คนเดียวเขายืนแบบสนุกเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าเราก็เดินเข้าไปคือตอนแรกแฟนต้นถามว่าเฮ้ยต้นอยู่ไหนต้นอยู่ไหนต้นอยู่ไหนซึ่งแฟนต้นก็คือภาพตัดเหมือนกัน จำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็เห็นว่ามีตอนนั้นมีรถ medic อ่ะ ไอเข็น แบบคนที่เข้าไปช่วยคนเหมือนคนใครเป็นลมแล้วก็คิดว่าเพื่อนปะวะก็เลยเดินเข้าไปดู
อ๋อ
เสร็จปุ๊บก็เจอต้นเขายังอยู่คนเดียวปุ๊บแล้วก็มีผู้ชายเดินผ่าน เขาต้นเขาทำอย่างเงี้ย รู้ผู้ชายแล้วพอผู้ชายหันมาปุ๊บต้นก็อย่างเงี้ย เหมือนแบบ
โอ้ยฉัน innocent
ตกใจแบบ innocent เงี้ย
ฝรั่งหรือไทยฝรั่งหรือไทยที่
Innocent
ฝรั
ลูก
ฝรั่ง
่ง
เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบว่าแล้วก็เห็นเขาทำอย่างนี้แล้วต้นเป็นไรอ่ะ แล้วก็ไม่รู้เงี้ยเบอร์เสร็จปุ๊บก็ต้องลากเดี๋ยวออกมาเพราะว่าแบบว่าเดี๋ยวโดนกระทืบไงเราก็กลัวไง